ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
เข้าเรื่องเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างสงกรานต์มีแผนไปเที่ยวไหนอะไรยังไงพี่ต้า
ไม่มีเลยค่ะ คืออยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็มีวันที่ 15 ไปช่วย ท่านวอที่เชียงรายค่ะ ค่ะทำบุญค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ขันเงินบอกว่าอยากจะมีโอกาสไปเดนมาร์กไปไหว้คุณพ่อคุณแม่
ใช่ ก็ช่วงนี้ก็ต้องรอให้ว่างพร้อมกันนะคะ ตัวริต้าเองก็ถ่ายละครด้วยก็ยุ่งส่วนเขาก็มีคอนเสิร์ตตลอดเลยค่ะ แล้วก็หาเวลาแค่จะทานข้าวยังแบบไม่มีเวลาเลยค่ะ
แสดงว่าได้มีการพูดคุยกันจริงว่าจะไปเดนมาร์กไหว้พ่อแม่
ค่ะว่าจะไปช่วง กลางปีอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าริต้าต้องไปเยี่ยมคุณพ่ออยู่แล้วคุณพ่อไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ
หมายถึงว่าเราหรือว่าเขา
ตัวริต้าค่ะคุณพ่อริต้า
แต่จะไปสักกี่วันดีครับวางแผนไว้
อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือไปเดนมาร์กเหมือนกันใช่ไหมครับริต้า
ใช่ค่ะก็คือว่าตัวริต้าเองต้องไปทุกปีอยู่แล้วค่ะไปเยี่ยมครอบครัว ส่วนเขาก็อยากไปกับเราด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นการไปแนะนำเลยนะครับผมให้ทางรู้จัก
เขารู้จักแล้วค่ะ ก็เคยเจอกันอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าทริปนี้เลื่อนไปเพราะว่าเราไม่ว่างหรือเขาไม่ว่างสรุปแล้วทริปนี้
ไม่ว่างเลยตัวริต้าไม่ว่างเลยตัวเขาก็ไม่ว่างเลยค่ะ ก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
เห็นว่าเคยเจอคุณพ่อมาแล้วท่านโอเคไหมคะ happy ไหมคะ
คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆค่ะ ใครได้เจอก็จะรักเขาคุณพ่อเป็นคน friendly มากนิสัยดีมากๆเลยค่ะ
เขาพูดถึงพี่ขันว่ายังไงบ้าง
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็แบบว่าเข้าไปบอกเขาว่าดูแลดีๆนะอะไรอย่างนี้ ใช่ก็แบบเหมือนล้อเล่นกันมากกว่า
เหมือนที่แบบเขาอยู่ไทยเงี้ยเขามีถามหาบ้างไหมครับผมพ่อถาม
ก็ถามอยู่แล้วเขาก็จะเป็นห่วงว่าเรามีความสุขไหม happy ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาษาค่ะ
แนะนำรู้จักทำความรู้จักกันดีแล้วไปรอบนี้จะแบบว่ามีข่าวดีเลยไหมคะ แบบว่าเข้าหาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเลยไหม
คือยังแน่นอนค่ะ คือ ยังเร็วๆนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ
ได้ส่งข่าวบอกท่านหรือเปล่าคะว่าสงกรานต์นี้อาจจะไม่ได้ไปแบบตามที่ตั้งใจ
บอกแล้วค่ะก็แต่ยังไงริต้าก็ต้องหาเวลาไปอยู่ดีค่ะ ก็พยายาม เคลียร์งานให้เสร็จก่อนค่ะ
ค่ะคบกันมาได้สักพักระยะใหญ่ๆแล้วแบบได้บ้างยังคะ
โ
เรื่องของเราว่าจะถึงเวลาหรือว่าตั้งเป้าไว้เมื่อไหร่
ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ คือเราคบกันเหมือนแบบเหมือนเพื่อนมากกว่าค่ะ แล้วก็สบายใจ แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนั้นเรายังไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งกับงานมากเลยค่ะ
ลุยงานก่อน
ลุยงานก่อนดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมจริงๆเมื่อไหร่ก็ดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ happy มากดูจาก
ก็ happy ดีค่ะ
ครับอัปเดตกับคุณพ่อหน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะคุณพ่อก็ดีก็มีความสุขพอเขาได้กลับไปอยู่เดนมาร์กคือเขาอยู่เมืองไทยมาแบบ 30 ปีเลยค่ะ แล้วก็พอเขาได้กลับไปอยู่เดนมาร์กเขาก็ได้อยู่ใกล้ๆครอบครัว แล้วก็มีความสุขดีค่ะ
ครับโลกทุกอย่างก็โอเคคงที่อยู่ตัว
ก็เรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบอกของ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว